เฮ้ยสามคนทำอะไรวะรออยู่ฮะรอวัตถุดิบอยู่ครับ เวลาไม่มีแล้วนะไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนนะครับ
มีปอกไว้นิดหน่อยแล้วครับ
ปอกไว้นิดหน่อยเดี๋ยวรอวัตถุดิบมาแล้ว
ใช่ครับ
เบสทุกอย่างเนี่ยเราเตรียมไว้หมดแล้ว
สมมติวัตถุดิบมา25 นาทีทำยังไงล่ะครับ
เราคิดในใจไอ้คนอื่นที่ยังไม่ได้เหมือนเราก็ไม่มีเสิร์ฟเหมือนกันอะ
แล้วรอไปเรื่อยๆนะครับเอาเก้าอี้ไม้สักตัวหนึ่งให้นั่งอ่ะรอ
ก็ดีเชฟ
โอเคก็ดีนะเดี๋ยวหยิบเก้าอี้ให้นะครับ
พี่ปล่อยเร็ว
ไหนวะขอใบนี้นะไม่ใช่นี้นะ ว้ายมาแล้ว ไอออน ยังไม่ได้สักอย่างเลยเนี่ย ไม่ได้สักอย่างเลยว้ายแมว เอาไก่เอาไก่ โครงไก่เขาควายก็คือหยิบมาเลยแล้วเดี๋ยวไปคิดอีกทีว่าเราจะไปทำอะไร
กระบองเพชรมันคงอารมณ์เดียวกับว่านหางจระเข้แล้ววะ
ตูดไก่ต้องหยิบมาก่อนไม่มีทางเลือกแล้วอะ
ผมเห็นขนมปี๊บ เราคุ้นเคยอยู่แล้วเฮ้ยเราหยิบ